เอ่อ ไม่มีอะไรเขียนเลยดีกว่า อ๋อ อยู่นี่ เฮ้ย เดี๋ยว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  เปลี่ยนอีเวนต์อย่างนี้เลยเหรอ อืม ถึงจะลาดตระเวนแต่แต่ก็มารู้สึกว่ามีศพ ไม่สิ ไม่พบผู้บาดเจ็บเลยนะคะ คือเซนะไม่ได้เสียดายใช่ไหม คะ เข้าใจผิดแล้วค่ะ คุณครู ฉันไม่เคยเห็นศพ เอ่อ ไม่เคยเห็นผู้บาดเจ็บเป็นเรื่องสนุกหรอกนะคะ ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นเลยค่ะ ไม่สิ อาจจะมีเคยคิดบ้างนิดหน่อยก็เถอะ เคยคิดบ้างกันเหรอ แต่ว่าการที่ไม่เคยเห็นวุ่นวายอะไรอีกในงานเทศกาลแบบนี้ก็นับว่าโชคดีนะคะ จะคิดแบบนั้นจริงๆค่ะ พอคิดถึงรายละเอียดภารกิจของชมรมฉันแล้ว การไม่มีภารกิจได้ทำอาจจะเรียกว่าขณะนี้บริเวณรอบๆอยู่ในความสงบสุขก็ได้นะคะ ขยันจริงๆเลยนะเสนาน่ะ ค่ะ ถึงจะแอบเสียดายนิดๆก็เถอะค่ะ ว่าแล้วเชียวเสียดายจริงด้วย คุณครูพูดกับเสนาไปเรื่อยๆจนถึงสุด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 ขอบเขตบริเวณถนนใหญ่ ค่ะ เท่านี้ก็รีบูตระบบความรักษาปลอดภัยในงานเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อให้เกิดรูปวายภายหลังเราก็ทำงานได้ เพราะงั้นหายห่วงได้เลยค่ะ ขอบคุณมากเลยครับ สมกับเป็นทางบริษัทจริงๆเลย เท่านี้ก็ไม่ต้องห่วงเรื่องเหตุการณ์ต่างๆเลยได้อีกระยะแล้วนะครับ อ่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะ จีฮีโร่เหรอ ถ้างั้นก็ขอตัวก่อนนะคะ อ่า จี้จัง เฮ้คุณครู นั่นเด็กเยาวเลยเกเฮน่าเหรอ ดูเป็นกลุ่มที่หาได้ยากจริงนะ แล้วมีอะไรเหรอ ถึงมาอยู่กันสองต่อสองในวาเลนไทน์แบบนี้ เอ่อ อ่า จริงๆก็พอจะเดาได้อยู่แหละนะ ฉันมาลาดตระเวนกับครูค่ะ หลักๆก็เพื่อตรวจสอบศพ ศศพ ตรวจสอบ นี่ทำเรื่องผิดกฎหมายอยู่หรือไง เปล่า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 แค่มาลาดตระเวนเฉยๆน่ะ เดี๋ยวจี้จังล่ะ ข้ออ้างข้างๆคูคู ถึงไม่รู้จะเพราะอะไร แต่ก็คงเป็นเหตุผลอยู่สินะ ส่วนฉันก็ไม่เห็นผลมากอะไรหรอก แค่มาตรวจสอบอุปกรณ์ และระบบความปลอดภัยของงานเทศกาลตามโรงเรียนวาคลีน่ะ ขอบคุณสัตว์ฟอลโล่นะฮะ แค่มาตรวจสอบว่าอุปกรณ์สื่อสารที่ติดตั้งอยู่ในเทศกาลมีการเสื่อมสภาพหรือเปล่า แล้วก็ตรวจสอบว่าเซ็นเซอร์รักษาความปลอดภัยของสปริงเกิลใช้ระบบควบคุมปัญหาอะไรหรือเปล่า เนื่องจากงานเทศกาลที่มีคนพลุกพล่านเลยมีหลายอย่างที่ตรวจสอบให้ดีนะ จี้จังนี่ก็ทำงานหนักเหมือนกันเลยนะ ไม่ได้หนักหนาอะไรหรอก งานนี้เป็นคำขอบางอย่าง ทางการทำของมาให้บริษัท และตอนที่หัวหน้าที่บดีไม่อยู่แบบนี้ ฉันก็จะทำงานแบบขอไปทีไม่ได้ยังไงล่ะ แล้วอีกอย่างวันนี้นะ เป็นวันวาเลนไทน์ด้วยนี่นา วันพิเศษแบบนี้ ฉันก็แค่พยายามเต็มที่เพื่อให้ผ่านวันแบบนี้ไปได้ปลอดภัยเท่านั้น ไม่มีอะไรหรอก ยังไงที่อยากก็สุดยอดอยู่ดีนะ จริงๆเลย ไม่ใช่แบบนั้นสักหน่อย แต่ไหนๆก็เป็นแบบนี้แล้ว เมื่อกี้คุณครูบอกว่าอยู่ระหว่างลาดตระเวนใช่ไหม ถ้างั้น เดินไปจุดสุดที่ต้องตรวจสอบอุปกรณ์ความปลอดภัยจุดถัดวันจุดถัดไปด้วยกันหน่อยได้หรือเปล่าล่ะ ค่ะ ศพต่อไป ไม่สิ อาจมีผู้บาดเจ็บอยู่ก็ได้ พวกเรารีบไปตรวจสอบกันต่อเถอะค่ะ ในที่สุดก็มาสักทีนะ ก็สวัสดีฮะ คือว่าไม่ทำเรื่องผิดกฎหมายอยู่จริงๆใช่ไหม เข้าใจผิดแล้วล่ะ นี่มันอุปกรณ์ นี่มันห้องอะไรเนี่ย <sighs> การคุมตัวคนร้ายไปส่งเรดาร์น่าเบื่อจริงๆเลย โฟโบเกะ ถ้าเอ่ยเฉยแบบนี้แล้วหัวหน้ากรมจับได้เอาถูกบนหูชายก็ได้นะคะ ช่างเถอะนะ คิดดูนั่นแหละจริงจังเกินแล้วนะ เออแต่ว่าพอคิดดูแล้วคนที่ถูกคุมตัวไปส่งตอนนี้คือใคร มันก็อดใจไม่ได้ อู้โทรศัพท์โทรศัพท์ โอ้เกือบ เป็นไข้ไปซะแล้วอะเหรอ น่าเสียจังเลยนะ ไม่ต้องเอาไข้มาฝากผมก็ได้นะ ผมไม่ต้องการ กังวลมากไปหรือเปล่า อาจจะกังวลน้อยไปเกินไปด้วยซ้ำค่ะ ยังไงก็เป็นหนึ่งในจิตอาชญากรที่หลบหนีจากห้องคุมขัง เธอยังเป็นคนที่ร้ายกาจที่สุด ที่จ่อยความพินาศเลยนะคะ ฉันยังได้ยินมาค่ะว่าเธอยุปลุกปั่นพวกเลยเกเรและยังสร้างความโกลาหลให้กับทางองค์การนักเรียนได้คนตัวคนเดียวด้วยนะคะ ก็นะ ตอนนั้นทางองค์การนักเรียนกำลังวุ่นวายอยู่เพราะเรื่องประธานหายตัวไปด้วยนี่นะ เรื่องมันช่วยไม่ได้นี่นะ แต่ก็มองใจไม่ได้หรอกนะคะ ก็แค่ได้ยินข่าวลือแบบนั้นมาเยอะนี่นา ข่าวลืองั้นเหรอ เรื่องที่ยี่จ่าความพินาศอะ เจ้าเล่นได้โหดร้ายมากๆ เธอมีพรสวรรค์อะไรกาจอย่างการทำให้คนอื่นพูดคุยได้หลงเสน่ห์ และทำตามคำพูดของเธอด้วยค่ะ เดี๋ยวนะ ดูนี่ดูการ์ตูนมากไปหรือเปล่า ใจเย็นก่อนเถอะคิโรโนะไม่ต้องกังวลไปเรื่องไร้สาระแบบพวกนั้นหรอก ฮะ นอกจากคนของสำนักความรักษาปลอดภัยของเราแล้ว ยังมีพวกสำนักความมั่นคงมาด้วย ไม่ใช่เหรอ หลังจากจับจับตัวกุม <laughs> จับตัวกุมอะไร จับตัวจับกุมตัวได้แล้ว คงคิดทุกอย่างนอกจากเสื้อผ้าสวยๆกับหน้ากากได้ไปแล้วละมั้ง ดูยิ่งจอดความพินาศกันเถอะ แต่พวกหนีจะมาที่นี่ไม่ได้หรอกนะ <laughs> นอกจากใช้เวทมนต์ได้ก็คงเป็นไปไม่ได้หรอก เวทมนต์ เอ๊ะ เป็นอย่างที่พูดแล้วล่ะค่ะฟูบุกิ เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วเหรอ อะไรนะ จู่ๆก็เกิดเหตุระเบิดงั้นเหรอ มีท่อแก๊สระเบิดที่ไหนนะ เดี๋ยวนะ นี่มันไม่ใช่ระเบิดธรรมดาแล้ว รายงานข่าวด่วนค่ะ รถบัสที่ใช้เป็นพาหนะส่งตัวอัยกรไปห้องคุมขังเกิดระเบิด นอกจากนี้เราได้แจ้งว่ามีกลุ่มเด็กมีปัญหาจำนวนมากกำลังก่อเหตุวุ่นวายตอนนี้ค่ะ เซนเซ ตอนนี้อยู่ไหนนะ โมโมเกะ จิ้งจอกกับพินาศหนีไปแล้ว นอกจากนี้กลุ่มเด็กปัญหาก็ได้ยึดอุปกรณ์และหุ้มเกราะสถาบันฝึกตำรวจวัคคารีไปแล้วด้วย เพราะงั้นมาช่วยหน่อยสิรู้ ถ้าปล่อยให้เกิดการลุกลามโดยไม่ทำอะไร คงไม่จบแค่เขียนหนังสือขอโทษแน่ๆ อาจถึงขั้นถูกตัดวันหยุดเลยก็ได้นะ อ่ะ อีกอย่างที่ทางที่จิ้งจอกความพินาศหนีไปนะ อยู่นี่ไง ไม่ต้องบอกแล้วล่ะ โอ้ย เรามีปัญหาอะไรเนี่ย <laughs> กลิ่น ค่ะ ได้กลิ่นแล้วล่ะค่ะ เหยื่อที่เคยเล็งเอาไว้ ฉันไม่ทางปล่อยให้หลุดรอดไปได้เด็ดขาดค่ะ อ้าว เปลี่ยนอีเวนต์เฉย อ้าว เปลี่ยนอีเวนต์เฉยเลย
私から逃げようとしても無駄だということ。そのお体にたっぷりと教えて差し上げますね。